เวลาอกหัก ทำไมเราถึงเอาแต่โทษตัวเองอ่าคุณหมอมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะอันนี้เป็นเรื่องความรักและ
โอ้ อกหักเนาะคะ
ค่ะ
ทำไมโทษตัวเอง
อืม
ก็แสดงว่าเรารักตัวเอง
ค่ะ
น้อย น้อยกว่ารักเขา
ค่ะ
เราทำไง น้องตั๋งเราต้องไปฟื้นฟูความรักตนเองเนาะ แล้วก็มองโลกโพสิทีฟ
อืม
ทุกอย่างนี่ดีเสมอ
ค่ะ
และจริงๆน้องตั๋งพอเราย้อนกลับไป
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่า โอ้ ขอบคุณ สวรรค์
<laughs>
ที่ส่งคนดีๆมาทีหลัง ถ้าเราไม่อกหักตอนนั้น เราก็คงไม่เจอคนดีอย่างนี้ อะไรว่าไป คือสรุปว่าชีวิตเรานั้น
เออ
ตอนที่มันทุกข์เนี่ย มันก็อาจจะมองไม่เห็นทางออกเนาะ
ค่ะ
ก็ คุยกับคนที่รักเรานะคะ ญาติมิตรพี่น้อง อย่า
อืมอืมอืม
อย่าซึมเศร้า อย่าโทษตัวเองมาก
ค่ะ
นะคะ คือบางทีเราที่เขาทิ้งเราไป หรือเราอกหัก เราจะรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ
อืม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 
เออ เราต้องคิดว่าเราดี ดีพอ ดีมาก จนอีกฝ่ายหนึ่งดีไม่เท่าเรา อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
คือทำยังไงก็ได้ที่เราจะยก ระดับจิตใจเราขึ้นนะคะ และ และเวลาอกหักน้องต่าง
ค่ะ
อย่าไปอยู่กับคนปากไม่ดี
<laughs> จริงอันนี้เห็นด้วย
เออ
<laughs> อีพวกทัศนคติแย่ๆเนี่ยพวกปากไม่ดีเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออทัศนคติแย่นะคะ เปรียบเทียบ โอ๊ย คนนั้นเขาดีกว่าเรา โอ้โห เรายิ่งแย่ไปใหญ่
<laughs>
อย่าไปคบเพื่อนที่เขาทำร้ายจิตใจเรานะคะ ก็เรารู้อยู่แล้ว
อืม
อย่าง โอ้ย ชวลีเจอคนไข้เยอะ
ค่ะ
เพื่อนบอกว่าเธอนี่ต้องเป็นมะเร็งแน่ๆเลย เออ บอกคนอย่างเงี้ย
โอ
อ้ย่า
อืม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 
อย่าทัศนคติไม่ดี อย่าคบ เราไม่เป็นมาตรวจแล้วไม่เป็น คุณต้อง หลบเลี่ยงในการคบแบบนี้ เช่นเดียวกับ
อืม
เราอกหักก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทัศนคติไม่ดี เห็นเพื่อนแย่กว่าแฟนนะ ไม่ต้องคบนะคะ
อืม
ไม่ต้องคบ แล้วก็ตัวเราต้องปลอบตัวเรา และต้องรู้จักตัวเรา เดี๋ยวนี้เขามีน้องต่างที่มีว่าจุดอ่อนคืออะไร จุดแข็งคืออะไร
อ่า
อ่า
ใช่
เราก็ต้องดูว่าจุดอ่อนเราคืออะไร และจุดแข็งเราคืออะไร แล้วก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราย้อนกลับไปชวลีอายุขนาดเนี้ย มันดีทั้งนั้นน้องต่าง
<laughs> ค่ะ
มันสอนเราทั้งนั้นนะคะ และมันก็ให้สิ่งดีๆแก่เราทั้งนั้น ดังนั้นก็
อืม
รักตัวเองค่ะ นะคะ
ค่ะ
รักตนเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มอง โลกในความเป็นจริงแต่มองทางด้านบวกนะคะ แล้วก็หาคนปลอบ นะคะ
อืม
แย่มากเลยเบื่อชีวิตมาก
ค่ะ
พบแพทย์เลยค่ะน้องตัง นะคะ
อืม
มีอาการซึมเศร้าร้องไห้ทั้งวันอันนี้นะคะ เจ้าตัวไม่ไปพบแพทย์ ญาติพี่น้องช่วยกันดูด้วยนะคะ
อืมอืมค่ะ
นะคะ ปิดประตูร้องไห้ทั้งวันเนี่ยนะคะ ก็ไม่ควรจะ ให้เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ควรจะช่วยกันนะคะ
ค่ะอ่ะจริงด้วยแหละถึงเวลาที่ต้องกลับมาดูแลรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะคุณก็เป็นคนดีแหละถึงมานั่งโทษตัวเองแทนที่จะไปด่าไปโทษเขาเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้กลับมารักตัวเองก่อนนะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยแก้ไขตัวเองมันง่ายสุดจริงๆมันง่ายกว่าการที่เราจะไปให้คนอื่นเขาแก้เพื่อเราอันนี้แก้ที่ตัวเองปรับที่ตัวเองแล้วก็เหมือนที่คุณหมอว่าแสดงความยินดีเพราะว่าคนที่มีรักแท้หรือว่าคนที่จริงใจกับกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้คนที่แย่ๆเนี่ยตัดมันไปนะคะตัดไปก่อนนะถือว่าดีที่สุดเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่ก็แล้วกันเนาะ
รักคื อะไร